ครับผม
โอเคค่ะ
ดูเกรงมากเลยครับตอนนี้ ครับผม
อ่ะพี่เกดครับวันนี้มาเดินแบบเป็นไงบ้าง
ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับก็ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วคุยกับ พวกพี่ๆตั้งแต่ตั้งแต่โชว์แรกแล้วบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้มาเดิน Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ วันนี้ได้ได้มาสวมใส่ชุดของวิทิรัตน์ด้วยนะครับก็
อ่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกตื่นเต้นกว่าขึ้นคอนของดูมันดีอีกครับก็ดีใจครับดีใจ แล้วเก่งเป็นคนชอบแบบแฟชั่นอยู่แล้วอะไรถึงจะแต่งตัวไม่ค่อยเก่ง เท่าไหร่ครับผม
แต่ว่าวันนี้ลุคของเราในการเดินแบบเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็ทางแบรนด์วิทิรัตน์ก็ให้เกียรติเก่งมาใส่ชุดนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าดีไซน์สวยมากๆนะครับก็มีความยูนิเซ็กด้วยนะครับผู้ชายก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงก็ใส่ได้ครับผม
ค่ะก็เรียกว่าแต่ว่าเรียกว่าวันนี้เราก็คือเดินสองรอบด้วยเป็นชุดที่ในแบบเป็นตัว
ใช่ ครับเดินเดินเดินหนึ่งรอบแล้วกันครับแล้วก็รอบนี้เป็นชมโชว์ครับผมใช่ครับ
นะคะเริ่มแบบว่าชอบติดใจยังคะการเดินแบบ
ชอบมากครับเก่งเก่งต้องบอกว่าเก่งอ่ะเริ่มต้นมาจากสายแฟชั่นอยู่แล้วเก่งถ่ายแบบเดินแบบอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่รักการ ถ่ายแบบแล้วก็ใส่ชุดแบบสวยๆมากๆต้องการที่จะ present แบบชุดสวยๆให้ทุกคนได้ดูอะไร
เอาแต่เราบอกว่าเราเป็นคนแบบว่าอะไรนะแต่งตัวไม่เก่งแต่ว่าจริงๆเป็นมาเป็นสายแฟชั่นตลอดอยู่แล้ว
ครับ ถ้ามีคนแต่งให้ก็ สวยครับถ้าแต่งเองไม่ค่อย match เท่าไหร่ครับผม
อ่าฮะแต่ว่าก็คือช่วงนี้เดี๋ยวเราก็เอ่อมีแบบว่าเตรียมตัวในแบบ
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ด้วยตลอดอยู่แล้วเนาะ
ก็ช่วงนี้กลับกลับมาเข้าแล้วครับกลับมาเข้าฟิตเนสแล้วช่วงก่อนก็ ลุยงานเต็มที่เลยช่วงนี้ก็ยังพอมี gap ว่างบ้างครับก็พยายาม balance ให้มันดีที่สุด
เรียกว่าถ้าเขาเรียกคุณแบบว่าพร้อมเดินเลยเปิดวันเดินเต็มที่
พร้อมครับพร้อมมากๆครับ
จ้างได้
จ้างได้ครับ
มากันเดี๋ยวฝากงานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ
<laughs> ได้ครับก็ขอฝากงาน Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับก็เอ่อขอฝากแบรนด์วิทยรัตน์ด้วยนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับที่ทุกคนสามารถติดตามแฟชั่นต่างๆของหลากหลายแบรนด์นะครับก็ขอฝากด้วยครับ จะบอกว่าสวยทุกแบรนด์เลยครับผม
นี่เรามีเดินอีกไหมหรือว่า
วันนี้ไม่มีแล้วครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งพรุ่งนี้มีครับผมใช่ใช่ก็ฝากติดตามกันนะครับมาให้กำลังใจกันได้หรือใครที่จะมาแชร์รูปก็ ติดผ่านแฮชแท็กได้ครับผมใช่
พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าไม่ได้เดินคนเดียวไม่ได้มาคนเดียว
ครับผม วัน วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวฮะ
แหม อันนี้อันนี้บอกเลย
มากับมากับพี่ๆด้วยครับวันนี้ ใช่ฮะครับผม <laughs> มากับพี่ๆมามากับน้องครับแต่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมีน่าจะมีโชว์พิเศษให้ได้ติดตามกันก็รอดูแล้วกันครับผม อะไรนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับ
พิเศษด้วย
ใช่แต่วันนี้ก็ขอฝากวิธีรัฐด้วยอ่าครับผม <laughs> สวยมากอยากจะบอกเสื้อผ้าสวยมากครับ
อ่าฮะไหนลองแนะนำดิแต่งยังไงให้ได้เท่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆเก่งคิดว่ายุคนี้มันมัน เป็นหลากหลายสไตล์มากๆที่สามารถ match เข้ากันได้มันมันไม่ได้มี pattern หรือเป็นสังคมนิยมที่ทุกคนจะต้องแต่ง pattern เดียวกันอะไรแบบนี้มันสามารถแบบจับคู่หรือ match กับ ชิ้นต่างๆได้เก่งคิดว่ามันมันแล้วแต่คนเลยแล้วแต่ความชอบเลยครับสามารถ match ได้ทุกคนเลย
นะคะอ่ะของงานของเราหน่อยสิตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเป็นแบบว่าฮอตมากออกงานกันแทบทุกวัน
ครับ ครับ ไม่ได้ไม่ถึงผลงานหรือว่า
เรื่องผลงานงานของเราเนี่ยแหละค่ะ
งานอ๋อครับผมช่วงนี้ก็ <laughs> ช่วงนี้ก็ลุยงานแบบเต็มที่เลยครับก็ พี่ๆสามารถจ้างได้ครับตอนนี้
ยังไม่แน่นเหรอคะคิวคิวยังไม่แน่นเหรอคะ
ครับ
ยังมีคิวว่างเหรอเออ
ก็ลองเช็คมาก่อนได้ครับ <laughs> ลองเช็คมาก่อนได้ครับพร้อมครับพร้อมทำงานครับผมพร้อมรับทุกงานครับก็ลองเช็คมาก่อนได้ก็พยายาม balance ให้มันให้มันดีที่สุดด้วยความที่เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีโปรเจกต์ที่แบบรอเราอยู่อะไรแบบนี้เราก็อยากที่จะเต็มที่กับโปรเจกต์ซีรีส์เขมจิราเหมือนกันแล้วก็พยายาม balance แบบเรื่องงานเรื่องเวลาส่วนตัวเรื่องฟิตเนสอะไรแบบนี้ให้มันมัน balance กัน
นี่เราเน้นเรื่องฟิตเนสมากแสดงว่าคือช่วงนี้เราทุ่มเทกับสิ่งนี้
คืออยากจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมารับงานอย่างเดียวเลยจนแบบไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็พอมาเดือนเนี้ยเราตั้งเป้าหมายว่าเดือนเนี้ยอย่างน้อยเราต้องเข้าได้สักสิบครั้งแหละเดือนเนี้ยเพราะว่าด้วยความที่
เราจะปั้นหุ่นหรืออะไรยังไงไหมคะ
ใช่ใช่ครับคือเก่งอ่ะมีเป้าหมายที่จะปั้นหุ่นอยู่แต่ด้วยความที่มันมีหลายปัจจัยอะไรแบบนี้มันอาจจะยากหน่อยแต่ก็พยายาม balance ให้ได้อยู่
ตั้งเป้าหมายไว้สิบครั้งไปกี่ครั้งแล้วคะ
ไปหนึ่งครั้ง แล้ววันนี้ก็หยุดแล้ว
นี่เพิ่งเออเพิ่งต้นเดือน
วันนี้วันนี้ก็หยุดแล้วหนึ่งครั้ง
ถ้าได้
<laughs> ครับผม
ถ้าได้สิบครั้งจะให้รางวัลตัวเองก็คือมีกี่สิบ
ก็อาจจะเป็นชาเย็นแก้วหนึ่ง
อ่าแล้วช่วงนี้ทำไมคะหวานไม่พอเหรอต้องมีชาเย็น
ครับผม ครับ ใช่ครับช่วงนี้ต้องการน้ำตาลครับผม ครับผม
อ่าค่ะแล้วเขมจิราเป็นไงบ้างคะติดเสร็จแล้ว
ครับเขมจิราช่วงนี้ก็อย่างอย่างที่บอกทุกครั้งเลยว่าช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปกันแบบเยอะมากแล้วก็พี่ๆแบบพี่ๆ acting coach หรือแม้แต่ทีมก็อัปเดตมาแล้วอะไรแบบนี้ก็เอ่อน่าจะมีอะไรติดตามเร็วๆนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มลง character ละครแล้วเพราะว่าช่วงก่อนยังไม่ได้ลงแต่ช่วงนี้ลงแล้วครับ
ก็คือเริ่มมีความคืบหน้าแล้วรับรองว่าใกล้ๆนี้แน่นอน
เริ่มมีความคืบหน้าแล้ว ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่า
พูดเถอะ
<laughs> ป้าป้าจะด่าหรือเปล่า <laughs> ครับผม
พูดเถอะลองพูดดู
ครับครับ
ลองพูดดูลองพูดดู spoil อะไรได้
นั่นแหละครับก็ลง character ตัวละครแล้ว
อ่า
ครับผม ครับ
แฟนๆลุ้นแล้วไงก็คือแบบว่าอยากดูแล้ว
<laughs> ครับ ฝากฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามด้วย
นอกจากนี้มีอะไรอีกคะระหว่างรอเขมจิรา
ล่าสุดก็มีปล่อย cover ไปครับ เป็นเพลงของพี่อิงค์วรันธรครับเป็น cover เพลงพี่อิงค์วรันธรชื่อว่าเพลงพบรักครับก็ cover กับน้องน้ำปิงครับก็สามารถไปฟังกันได้ที่ดูมันดิทีวีครับผม
ทำไมพูดต้องยิ้มด้วยอ่ะ
พอเป็นพูดอีกชื่อหนึ่งก็คือเสียงอ่อนเสียงหวาน
ครับ
ครับ
มัน มัน inner มันมาเองฮะ
อ่ามาจากใจ
ครับ มาจากใจมันสดใสไปหมดเหมือนกับ
เออ
mood ของเพลงแล้วก็
แล้วทำไมถึงทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องด้วยกันเออ
เอ็มวีอะไร เอ่อทำไมถึงเลือกเพลงนี้เหรอครับ เก่งฟังครั้งแรกแล้วเก่งชอบครับก็เลยคุยกับน้องดูอะไรแบบเนี้ยใช่ครับแล้วน้องก็ชอบเหมือนกันก็เลยแบบเคาะเพลงนี้เลย
เพลงมันมีความหมายอะไรยังไงสำหรับเราสองคนไหม
เพลงมันน่ารักกุ้งกิ้งดีฮะ
อ๋อก็คือเราสองคนก็คือน่ารักจริงๆเหมือนเพลงหรือเพลงเหมือนเรา
ครับ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะทั้งสองเลย
นอกจากนี้เดี๋ยวจะมีเพลงไหนตามกันอีกมาเรื่อยๆไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
จริงๆแล้วเราอ่ะก็เป็นคนที่แบบว่าแบบร้องเพลงดีด้วยกันทั้งคู่เนอะ
ครับ โอ้ยขอบคุณครับ
ทุกคนเห็นตั้งแต่เรลิตี้อ่ะนะเออมีที่จะแบบว่าแผนที่จะออกเพลงของเราเองด้วยไหม
ครับ โอ้ plan ออกเพลงเหรอครับ ในอนาคตเก่งอ่ะ plan ไว้อยู่ครับแต่เป็นคร่าวๆอะไรแบบเนี้ยแล้วเก่งก็พยายาม พยายามเรียนรู้เรื่องแบบเรื่องเพลงเรื่องเมโลดี้เรื่องแบบการเขียนเพลงอะไรแบบนี้อยู่ก็มีมีลองเขียนบ้างอะไรแบบนี้ครับก็เป็น plan ในอนาคตที่เราวางไว้
หมายถึงแต่งเพลงเองนะเหรอคะแต่งเพลงให้น้อง
ครับ แต่งเพลงให้ตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ทุกคนได้ฟังครับผม
แต่ว่าจริงๆเราร้องเพลง cover ก็คือดังหลายๆคนก็คือชอบเสียงเรามากเลยอะไรเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับ
ถ้าเรามีเพลงเนี่ยคือจะเป็นแบบแนวๆไหนแล้วก็จะร้องกับน้องด้วยหรือเปล่า
เอ่อ ถ้าเท่าที่เก่งคิดนะครับน่าจะเป็นเพลงเศร้าอะ เพราะเก่งชอบฟังเพลงแบบเพลงเศร้าเพลงอกหักอะไรแบบนี้มากมันรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวมี story อะไรแบบนี้ที่มันน่าติดตาม
อ่าฮะแต่ว่าชีวิตก็คือไม่ได้เศร้าอะไร
แต่ถ้าพบถ้าถ้าเจอความรักก็อาจจะเป็นเพลงรักก็ได้
ช่วงนี้มารู้เพลงรักนะช่วงนี้
ช่วงนี้แหละฮะ
ใช่แหละเพราะว่า cover เพลง อ่า
ช่วงนี้ฟังบ้างครับเนี่ยพบพบรักทุกคนต้องต้องไปฟังกันนะครับผม
feedback เป็นไงบ้าง feedback
feedback ดีมากๆครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่เก่งรู้สึกดีใจก็คือ พี่ๆชมน้ำปิงแบบ ว่าน้องมีมีพัฒนาการที่แบบดีมากๆอะไรแบบเนี้ยมีการพัฒนาที่ดีมากๆเสียงแบบนิ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วแล้วเราอยู่กับน้องมาตลอดแล้ว วันหนึ่งที่น้องรู้สึกว่ามั่นใจในเสียงร้องตัวเองขึ้นมาเราก็ดีใจไปด้วยครับใช่
แล้วแล้วแล้วพี่เก่งว่าไงสำหรับอ่า
พัฒนาการของน้อง
เออ
ก็เราเราเราอยู่กับเขามาตั้งแต่เริ่มเลยครับตั้งตั้งแต่รู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ มาเรื่อยๆเราก็พยายาม เราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเก่งครับแต่พอพอที่จะรู้ว่าร้องช่องนี้มันมันทำให้พอนะหรืออะไรแบบนี้ก็มีการแลกเปลี่ยนแนะนำกัน
ก็คือแนะนำแนะนำเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ่าฮะก็เรียกว่าแล้วเคยชมเขายังว่าคือแบบหลายๆคนชมแล้วพี่เก่งชมน้องเปล่า
ครับ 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 เก่งไม่ค่อยกล้าชมครับ
สักหน่อยมาสักหน่อยไหมเออ
ชมต่อหน้าทุกคนเลยเหรอฮะ
ต่อหน้าทุกคน
โอ้
น้องจะได้ใจฟูนิด
โห
ไม่กล้าชม
นึง
ครับ
ต่อหน้าน้องชมต่อหน้าสื่อ
เออไม่ได้เออ
ก็ น้ำปิงเก่งมากครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวฝากอ่ะฝากให้คนรอติดตามทุกผลงานเนาะ
ครับก็ขอฝากพี่ๆทุกคนนะครับติดตามผลงานนะครับทั้งผลงานส่วนตัวนะครับแล้วก็ผลงานในอนาคตไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายผลงานเลยให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ Zomvivor แล้วก็อ่าผลงานที่คอนเทนต์ต่างๆที่จะออกมาไม่ว่าจะเป็นผลงาน cover เพลงหรือ อ่างานหรืออะไรต่างๆก็ฝากทุกคน support ด้วยครับ support ทั้งเก่ง support ทั้งดูมันดิ support ทั้งน้ำปิงพี่ๆในค่ายด้วยครับ
ตกลงเซอร์ไพรส์เขมจิราเราจะได้เซอร์ไพรส์ไหมเดือนนี้เซอร์ไพรส์ไหม
ต้องรอติดตามครับ
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ๆขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แข็งมากเลย
ขอบคุณครับ ได้ครับ
พี่เก่งแข็งมากเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
เก่งครับแข็งลูกแข็งมากเลยนะที่เราหลุด spoil เลยนะ แม่คะ